นี่ก็ มักเฮ็ดไว้ก็ลงเฮ็ดไว้ สามสี่มือแล้วพี่น้อง ได้สี่มือก็ตัดย้ายเฮ็ดครับ รดน้ำเพิ่นก่อน หลังจากหันก็ เหลือเจ็ดมือแปดมือ มาเปิดเบิ่งใหม่ เจาะหูมันไว้พร้อมนะครับ บ่ได้ปลูกแต่เฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ครับพืชผักสวนครัวครับ กะเพรา นางรักครับ ใบนางรัก นี่ก็ลงเบี้ยไว้ครับ เพรานางรักโหระพา พอได้กินอยู่ เศรษฐกิจพอเพียงในโรงงานครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ